สวัสดีวันอังคารครับผม ตื่นเช้ามาวันนี้ก็รถเต็มลิฟต์นะครับรถเต็มลิฟต์เลย โช้คยางน้ำมันเครื่องครับผมผ้าเบรกลูกหมาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่มา อุดหนุนร้านด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กครับผม สอบถามโปรโมชั่นนะครับ ได้ที่ 0890143772 ครับด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กโคราชครับผม ยางตอนนี้ยางก็โตโย่เข้าเลยนะครับ ST3 นะครับ 265 60 18 แล้วก็ RT นะครับผม RT ยางมาแล้วครับ ล้อแม็ก5รู114นะครับ5รูรีโว เข้ามาหลายชุดนะครับ หลายลายให้เลือกนะครับ ล้อนาวาร่าก็มีนะครับ เดี๋ยวจะเปิดแล้วถ่ายรูป ลงหน้าเฟซให้ดูนะครับผม 0890143772 ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กโคราชขอบคุณครับ